คิดถึงความตายวันละนิดจิตแจ่มใส วันละสองเวลา หลับตาก็ลืมตา หายใจเข้าหนึ่งครั้งออกอีกหนึ่งครั้งนะจ๊ะ ก็จะทำให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยความไม่ประมาท จะขวนขวายในการละความชั่วทำความดีและก็ทำใจให้ผ่องใส ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้ถูกวัตถุประสงค์การมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะว่าโอกาสที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยาก ยากมากๆเลย ยากมากเหมือนอุปมานั่นแหละ เหมือน ฝุ่นในเล็บมือแหละ ที่ไม่ได้มาเกิดอีกตั้งเยอะเหมือนฝุ่นในผืนปฐพี เพราะกว่าจะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ต้องมีบุญที่สั่งสมกันมาอย่างดีทีเดียว เราส่วนมากมักจะพลัดไปอยู่ในอบายกัน มาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ยาก เกิดมาแล้วมาพบ พระพุทธศาสนายากอีก พบแล้วเกิดศรัทธา ในพุทธศาสนาหรือเลื่อมใสพุทธศาสนาก็ยาก เลื่อมใสแล้วที่จะมาฟังธรรมก็ยากอีก ฟังจนกระทั่งเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วมาปฏิบัติธรรมก็ยาก ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ยากๆทั้งสิ้นเลย เราได้ผ่านขั้นตอนในความยากมาแล้ว จนกระทั่งได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ได้มาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ว่าเราได้ มีบุญในระดับหนึ่งทีเดียวเกิดในยุคนี้ เพราะนั้นก็จะต้องดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ด้วยการทำตามคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันนะจ๊ะ